ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จากลับมาเจอกับเจนิดอีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับกลวงล่าสุดกับช่วงใกล้สิ้นเดือนเช่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะ Lucky Neko ทุน100 บาทจ้ะพี่จ๋าคลิปนี้ก็เล่นตอน สองทุ่มแปด นาทีจ้ะพี่จ๋านะก็ยังก็เป็นกำลังใจให้เจ๊หน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าพบทุนมาน้อยๆนะจ๊ะพี่จ๋าเอาใจคนทุนน้อยก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าขอทุนเยอะๆเดี๋ยวเจ๊จัดให้นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวรอไปก่อนตามคิวเนี่ยพี่จ๋านะมาเริ่มก่อนเลยเดินไปที่bet <coughs> 4ก่อนนะจ๊ะพี่จ๋ากับ100 บาทเนาะก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะจ๊ะเด็กๆควรได้รับคำแนะนำเนาะดูได้ก็แค่กดไลค์เด้อพี่น้องไม่แนะนำให้ทำตามจ้ามา100 บาทจะไปไกลไหมก่อนนะ คุณพี่นุกบอกว่าอยากดูอะไรนะ bet 100เดี๋ยวก่อนใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะนะแล้วก็คุณอีหยังเอ่ยขอทุน1ดู 1,000 เดี๋ยวจัดให้เช่นกันพี่จ๋านะเดี๋ยววันนี้ขอทุนน้อยก่อนเพราะว่าอยากดูทุน100เนาะเติมมาแล้วแล้วเพิ่งไปเห็นคอมเมนต์นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มา ช่วงสิ้นเดือนนะ Lucky Neko จะได้ไหมจริงๆมันจะได้ช่วงแบบ30 31ไม่รู้เกี่ยวไหมแต่สังเกตมาหลายๆคลิปก็ใช่นะจากที่การเล่นมานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะไป10โยกไปกับ bet 4จ้ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะไม่ติดตามก็ไม่ว่ากันจ้ะพี่จ๋านะกดไลค์คลิปให้ก็อย่างดีจ้า กิจกรรมก็จะมีให้ต่อเนื่องนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะใครที่ได้มาแล้วก็รีวิวให้เพื่อนด้วยเด้อมีคนคุณพี่อย่างเอ่ยยังไม่มีมารีวิวเลยคุณพี่วันอยู่ไหนเอ่ยนะ ได้แล้วอย่างเงียบเด้อ ใครมีสูตรเกมอะไรแตกดีก็คอมเมนต์มา จะเล่นตามนะจ๊ะ มา ยังไงก็ เอ้ยอะ เป็นแต่บอกไปไกลเถอะวะ ยังไงก็รออะไรก็ ไป100 บาทจะพี่จ๋าเนาะแบบเชื่อว่าหลายคนก็เล่นทุนนี้นะเพราะว่ามันเป็นทุนที่แบบเติมง่ายเนาะ คอมเมนต์พูดคุยได้นะจ๊ะพี่จ๋าเรื่องราวระหว่างวันหรือ เกมอะไรแตกดีนะบอกเจ๊หน่อยนะจะได้ตามนะจ๊ะพี่จ๋าบอกเวลาด้วยยิ่งดีเด้อพี่น้องนะเผื่อเล่นได้แล้วก็จะมีเงินมาจัดกิจกรรมให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะช่วงนี้ก็ YouTube ปิดกั้นมองเห็นเช่นเคยแต่พี่น้องอย่าปิดกั้นมองเห็นเจ๊เลยนะจ๊ะพี่จ๋าสนับสนุนเจ๊นี้ด้วยการกดไลค์คลิปนะจ๊ะนะจ๊ะ บ่ไหวก็ลงก่อนไปที่เบ็ดนะแล้วก็ โอเคป่ะ มาดูกันว่าลัคกี้ซื้อวันนี้75 บาทจะได้ไหม หรือจะไม่ได้นะใช่ไหมจ๊ะไม่กล้าคาดการณ์เนาะ ปราบคูณ4 8มา มาคูณ14แล้วเอาไม่เห็นยอดเลยล่าสุด75 บาทเป็นตับมาได้ซอแววไหมเอ่ย เจสัตว์มา3 บาท 60 สตางค์จ้ะ3 2 1โยกนี้ว่าไงเคมาจัดมาเต็มกราฟ12 บาท 80 สตางค์ สุดท้ายท้ายสุดโอ้ my god ไม่คิดว่าจะสอแววเหมือนเมื่อวานยังไม่รับชมก็กลับไปรับชมนะจ๊ะพี่จ๋าโอ้โห ก็กว่าจะได้เนาะ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนะไป ข้ามขั้นจากเบสี่ไปเบ็ด5เจมา อ้าวกินทุนไปแล้วล่าสุดยังไงเอ่ยไป10โยกก่อนกดมือมาได้เลยสักโยก วันนี้ก็วันที่28แล้วอุ้ยไวสุดไวสุดวันนี้วันอะไรวันพุธ ให้มันแล้วแล้วไปเจ๊ว่ามันหมดแล้ววะ10โยกจังหวะวัดใจที่สุดถ้าหมดก็หมดเพราะ10ออโต้หมุนนี่แหละมา อียาไอ้ยา ซอแววสุดโอ้ยแล้วเข้า scatter ลงฟรีเกมฟรีไซไปเลยจะพี่สาเบท5ขอให้ขึ้นรวดเดียวนะ ไม่รู้หรอกปลายฟรีเกมช่วงนี้ก็ตึงๆหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะอันนี้ก็เป็นการเติมครั้งที่8แล้วพี่น้องเอ้ย นะ สงสัยตรงไหนหรืออะไรที่ยังไม่อยากคอมเมนต์ถามเจนะจ๊ะพี่จ๋าสามารถทัก Facebook เจมาได้นะจ๊ะพูดคุยได้นะจ๊ะพี่จ๋าเจจะตอบช่วงเย็นเด้อพี่น้องนะ ช่วงกลางวันนอน <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าเฟซเท่าไหร่จ้ะพี่จ๋าส่วนมากช่วงกลางวันเราก็ทำโน่นทำนี่แล้วก็เล่นเกมจ้ะพี่จ๋าพอช่วงเย็นก็จะว่างหน่อยจะเข้ามาตอบนะจ๊ะพี่จ๋านะ สงสัยตรงไหนอยากถามอะไรก็นะ ไม่อยากเม้นอยากคุยส่วนตัวก็ทักมาได้จ้านะ มีคุณพี่แบบทักมาถามว่า เจเล่นอะไรยังไงจริงๆเจก็ไม่ได้กักนะถ้าเล่นก็คือเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะหรือสงสัยตรงไหนอยากรู้ว่าเจมีกี่เจ้าเล่นก็ทักมานะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวเราจะแบ่งปันกันนะจ๊ะ แต่พี่น้องก็แบ่งปันเจด้วยเด้อ แต่ยังไงก็ฟรีเกมฟรีใจ10โยกของเราโอ้ยป่านนี้ก็มาให้ลุ้นได้3 บาทโอ้ my god ชั้นนี้ไปหมดไปก็ให้เติมหมดไปโอ้ยเจว่าเจเติมมาอีกรอบดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแบบ โอ้ยอันนี้มันคลิปมันสั้นไปนะกลัวไม่สะใจปะเดี๋ยวเจไปเติมมาสักครู่นะจ๊ะพี่จ๋า โอเคมาตามคำขอจ้ะพี่จ๋าทุน 1,000 บาทมาเริ่มเลยจัดให้แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าคุณพี่ที่ขอทุน 1,000 มาก็คุณพี่อย่างเอ่ยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะกับแล้วก็คุณพี่นุกที่ขอเบ็ด100มาเจ๊ก็จัดให้แล้วนะถ้าแบบ เติมมาหลักร้อยไม่กล้าเล่นนะทุน 1,000 เอ้ยทุนเบ็ด100เนี่ยแต่ลงก่อนนะเพราะว่า <laughs> สเวลไม่ดีเจ๊ว่าเปิดมา100ก็กระไรอยู่นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเดี๋ยวขออีกสักแป๊บก่อนนะจ๊ะพี่นุกจ้ะ ก็เล่นให้ดูแล้วเด้อพี่นุกเมื่อกี้3โยกหมดไปแล้ว <laughs> 2โยกกว่า ป่ะ ฉันมาเต็มกราฟขนาดนี้ยังไง63 บาท เมื่อกี้ถ้าเล่นเบ็ด100แล้วเล่นไปนานกว่านี้เจ๊ว่าหมดไวชัวร์นะจ๊ะพี่จ๋านะเดี๋ยวขอก่อนขอให้มันเกินพันก่อนนะ จัดให้ตั้งแต่ตอนแรกก็ ถ้าจะไม่ดีนะคิดอย่างไวทำอย่างไวเปลี่ยนอย่างไวนะจ๊ะพี่จ๋าต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าคลิปนี้ไม่ถูกใจใครหรือผิดพลาดตรงไหนนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ ไม่มีสูตรเนาะกลัวเล่นก็คือกลัวเล่นหมดตูดกลัวเล่นไม่ได้กำไรนั่นแหละมาคลิปนี้ขอ 1,100 คืน ขึ้นไปแล้วปะไปให้สุดไปให้สุดก้อนโตก้อนใจจะพี่จ๋าก้อนมาเอฟของเจนี่จัดมา จัดมาดอกนี้จัดมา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  สวยงามพระรามจัดยอดมันต้องอย่างนี้สิจ้าพี่จ๋า super mega 1,083 บาทโอ้ my god ขึ้นมาสักที จัดไป ไปสุด ยังอยู่ที่เบ็ด8ยังสู้เสืออยู่ สู้แมวดีกว่าเนาะลืมไป57 ไปสู้ต่อจากนิดจากหน่อย กดมันเหลือเกินไม่ลงให้สักรอบ โอเคมากดมือบ้างไม่ใช่กด auto บ้างมือไม่ไหวกับ bet 8แล้วมา เปิดด้วย1 บาทเลยเอามา6 บาทแล้วไป ไม่ถึง bet อยู่ดีนะ เจมาจัดไป เต็มกราบที่ไหนล่ะ60 บาทสวย10มา หมดจ้า มากระโดดไปเลยที่10ค่อยๆไต่ ยังเงียบอยู่เจ๊ว่ากดมือไม่ค่อย work ว่ะแต่ลองอีกสักตั้ง ให้มันมั่นใจว่ามันจะไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่ได้จริงๆแต่ลงกอด bet อะลงกอด มา30โยกไปยาวๆจ้ะพี่จ๋า24แล้วเอายังไงโอ้ my god โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เป็นแต่มดแท้เป็นแต่มดรอบเท่าวะ หมดแบบงงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงเฉยลงหน้าตาเฉย scatter ของเราจะจ๋าปะ10ยกกับ bet 6ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดนรอบนี้จัดปะ ปาบขอให้ เอ้ยแมวทองลงอย่างเดียวไม่เห็นยอด โอเคเจ๊พี่จ๋าเจ๊ว่าหมดฟรีนี้เจ๊ว่าเจ๊ขอหยุดดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋าไปไกลกว่านี้ก็คือไม่น่าจะไปไกลแล้วแหละยอดน่าจะอยู่แค่นี้แหละมาถือว่ามาเอากำไรไม่ใช่มาเอาทุนคืนนะพี่จ๋า 1,100 บาทโอ้ตอนนี้ 1,900 แล้วเอา สู้ต่อยังไงไปให้สุดเอายังไง โอ้โหอุตส่าห์แบบน้อยๆว่าแบบอย่างน้อยก็ได้มาแล้วแหละ 1,100 คืนเนาะคลิปนี้นะจ๊ะพี่จ๋าว่าเติมไป2รอบเนาะแต่ตอนนี้ก็คือแต่ 2,000 แล้วก้อนโตก้อนใจ super mega 945 บาทโอ้โหกราบนะจ๊ะพี่จ๋าที่แจกฟรีเกมเจในช็อตสุดท้ายที่จะหยุดเล่นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะมายังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าถ้าหากชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรพี่จ๋าขอบคุณอย่างยิ่งที่อยู่เป็นกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋านะยังไงวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะพี่จ๋าจบไปที่ super mega รางวัลรวมที่945 บาท super mega รางวัลรวมอีกอย่างก่อนเจอกันจ้า